ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ MiwDopper Channel นะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของขนุนนะครับ ขนุนที่มีสรรพคุณล้วนมากกว่าที่เราคิดนะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมคลิปนี้กันเลย หนึ่งนะครับ ขนุนนะครับ มีส่วนช่วยในการเรื่องพักผ่อนหลับนอนนะครับ ในขนุนนะครับมีแมกนีเซียมและธาตุเหล็กที่ช่วยกระตุ้นให้ฮอร์โมนเมลาโทนินทำงานได้อย่างเต็มที่ จึงส่งผลให้การหลับพักผ่อนของเราดีขึ้นด้วยนะครับ สองนะครับ ยังช่วยระบบย่อยอาหารนะครับ การรับประทานขนุนเพียง หนึ่งร้อย กรัมนะครับ ก็มีไฟเบอร์ประมาณ สามสิบหก กรัมนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังช่วยระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี หรือแก้อาการท้องผูกได้อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ การรับทานขนุนนะครับ ยังป้องกันลำไส้ไม่ให้สกปรกนะครับ เมื่อร่างกายขับถ่ายสารก่อมะเร็งออกมาทางลำไส้นะครับ สามนะครับ ยังสามารถป้องกันมะเร็งได้นะครับ ขนุนนะครับเป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีไฟโตนิวเทรียน และวิตามินซีสูง จึงมีสรรพคุณช่วยป้องกันมะเร็งได้หลายชนิดนะครับ ทั้งมะเร็งเต้านมและมะเร็งในช่องปาก มะเร็งปอด มะเร็งผิวหนัง มะเร็งกระเพาะอาหาร หรือมะเร็งต่อมลูกหมาก โดยจะช่วยป้องกันเซลล์สร้างจากการโดนทำลาย และยังช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอได้อีกด้วยนะครับ สี่นะครับ ขนุนนะครับสามารถลดความดันโลหิตได้นะครับ เนื่องจากในขนุนนะครับมีโพแทสเซียมสูง ช่วยลดความดันโลหิต ลดอาการหลอดเลือดอุดตันนะฮะ บำรุงหัวใจและลดความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดปกติของหลอดเลือดไม่ให้อุดตันนะครับ ห้านะครับ ขนุนนะครับยังสามารถป้องกันภาวะเลือดจางได้นะครับ เนื่องจากในขนุนนะครับมีธาตุเหล็กที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของเม็ดเลือด และยังมีแมกนีเซียมที่สำคัญต่อเม็ดเลือดขาวนะครับ ขนุนจึงช่วยลดการเสี่ยงการเป็นโลหิตจางได้นะครับ หกนะครับ ขนุนนะครับสามารถบำรุงกระดูกได้นะครับ เพราะในขนุนนะครับมีแคลเซียม วิตามินซี แมกนีเซียม ที่เป็นตัวช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายนะครับ ทำให้กระดูกแข็งแรงมากขึ้นนะครับ เจ็ดนะครับ ยังสามารถบำรุงประสาทได้อีกด้วยนะครับ เพราะในขนุนนะครับมีวิตามินและสารอาหารสำคัญต่อระบบประสาทอย่างไทอามีนนะครับ ไนอาซิน หรือเกลือแร่ที่เข้าไปช่วยการทำงานของระบบประสาทและสมองอย่างดีเลยนะครับ แปดนะครับ ยังสามารถบำรุงสายตาได้อีกด้วยนะครับ วิตามิน เอ ในขนุนครับสามารถช่วยบำรุงสายตาช่วยให้มองเห็นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อมและโรคต้อกระจกได้ด้วยนะครับ เก้านะครับ บำรุงผิวพรรณนะครับ ในขนุนนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ส่งผลดีต่อผิวพรรณลดริ้วรอย รวมปกป้องผิวพรรณจากแสงแดดและมลพิษ ที่เป็นตัวการทำให้ร่างกายของคุณแก่ก่อนวัยอันควรด้วยนะครับ และ สิบ นะครับ รักษาแผลพุพอง แผลเปื่อยนะครับ เนื่องจากขนุนนะครับ เป็นผลไม้ที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบนะครับ ต้านแบคทีเรียและไวรัส อีกทั้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ จึงช่วยป้องกันเซลล์ผิวหนังจากการถูกทำลายได้อย่างดีนะครับ ทำให้แผลพุพอง หรือแผลที่เปื่อยดีขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับขนุนในวันนี้นะครับ ล้วนมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ ใช่กดแชร์ และถ้าชอบมากๆนะครับ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของ MiwDopper Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผม MiwDopper Channel ต้องขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ